สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RabbitMoon ค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นการสร้างบ้านใน map OasisSpring นะคะ ซึ่งเป็น map ที่ได้มาจากภาคหลักนะคะ เป็นหนึ่งในสาม map ที่ได้มาจากภาคหลัก ถ้าจะพูดให้เข้าใจตรงกันก็เนาะ ก็จะเป็น map ที่เราเลือกพื้นที่ที่ค่อนข้างจะมีสีเขียวเยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็บ้านที่สร้างใน map นี้ในวันนี้ก็จะเป็นแบบ modern นะคะ ก็เป็น modern house นะคะ ท่ามกลาง Oasis นะคะ ก็โทนสีก็จะเป็นแบบสีออก neutral หน่อยๆนะคะ ไม่หน่อยละเป็น neutral แทบจะทั้งหลังเลยนะคะ ภายนอกจะตกแต่งด้วยสีที่ออกจะเป็นแบบสีน้ำตาล สีไม้ๆนะคะ ส่วนด้านในตัวบ้านก็จะเป็นสีที่ขรึมขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็นสีขาวดำ ก็จะเป็นค่อนข้างจะเป็น safe zone ของเราพอสมควรนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะเลือกสีอะไรก็หยิบสีขาวดำไว้ก่อนนะคะสำหรับตกแต่งในบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นหลักๆแล้วในบ้านหลังนี้ก็จะมีประมาณเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีขาว สีเทา สีดำประมาณนี้นะคะ ไม่ค่อยหนีจากนี้ แล้วก็บ้านวันนี้ที่ทำนะคะก็จะเป็นสองชั้นครึ่งได้ไหม ก็มันจะมีอยู่สองบล็อกด้วยกันนะคะ บล็อกหนึ่งก็จะมีแค่หนึ่งชั้นนะคะ อีกบล็อกหนึ่งก็จะเป็นเพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ ซึ่งด้านบนที่เพิ่มมาอีกชั้นก็จะมีเฉพาะห้องนอนเท่านั้นนะคะ ก็จะคล้ายๆกับบ้านน้องอินจุนที่เราเคยทำไป แต่ว่าทรงก็จะไม่ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ได้มีสระว่ายน้ำหรืออะไรใดๆนะคะ แต่ว่าในโซนด้านหลังก็จะมีโซนของการปิ้งย่างอยู่ในบ้านนะคะ ก็เอ่อร้อนๆเนาะ ก็กินปิ้งย่าง อ่ะคิดได้ยังไงนะคะ ก็นั่นแหละนะคะ ก็เอาไว้สำหรับเป็นมุมแบบปาร์ตี้กับเพื่อนๆ เวลาแบบเพื่อนๆแบบมาเที่ยวในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นบ้านที่เอาไว้รับแขกแบบมานั่งกินข้าวจอยๆกันอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนเอ่อสไตล์รูปแบบบ้านเนี่ยทำไมถึงทำเป็นโมเดิร์น เพราะว่าทำแบบอื่นไม่เป็นค่ะ ก็คือเราส่วนตัวแล้วจะเป็นชอบบ้านที่แบบเป็นเหลี่ยมๆเป็นบล็อกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนีไม่ค่อยพ้นแนวนี้เท่าไหร่ ซึ่งจริงๆเนี่ยประตูหน้าต่างอะไรในบ้านเนี่ยก็ใช้เป็นแบบโมเดิร์นแทบจะทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยงงกับมันนิดนึงว่า เอ๊ะ จะต้องทำยังไง ทางขึ้นมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง คือเป็นยังเป็นคนทำอะไรแบบนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แต่ก็พยายามแบบฝึกทำไปหลังไหล หลังใหญ่หลังเล็กนะคะ สลับสลับกันไปนะคะ เอ่อ ในส่วนของบ้านด้านบนเนี่ยจริงๆตั้งใจจะติดวอลเปเปอร์ทั้งหมดเลย แต่ว่าไปไปมาๆก็ติดแค่เอ่อบางสีบางส่วนละกันนะคะ เราเลือกที่จะติดตรงด้านข้างเป็นสีขาว แล้วก็ตรงด้านหน้าเนี่ยเป็นสีดำนะคะ ให้มันดูมีความต่างนิดนึง ถ้าใครสังเกตเนาะ ส่วนตรงนี้เนี่ยตรงเขาเรียกว่าอะไรกำแพงนะคะ เราจะเอาเป็นตัวรั้วเนี่ยมาใส่แทนเพื่อให้มันดูไม่ทึบจนเกินไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการลากตัวกำแพงกั้นตรงทางตรงตรงตรงทางขึ้นบันไดไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าให้เห็นว่าเอ๊ะขึ้นลงทางไหน แล้วก็เราจะเอาต้นไม้มาตกแต่งนะคะ แน่นอนว่าการตกแต่งในบ้านทั้งหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบสีขาวดำแทบจะทั้งนั้นเลยนะคะ ห้องน้ำเรามีด้วยกันสองชั้นนะคะ ก็คือเป็นห้องน้ำด้านล่างก็เป็น powder bathroom นะคะ เป็นเป็นห้องน้ำสำหรับแขก แล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็นห้องน้ำแบบของเราเลยจัดหนักจัดเต็มนะคะ ในส่วนของบันไดตรงนี้นะคะ ทีแรกอะว่าทำแบบเนี้ยเราก็เราเราก็ว่าเอ๊ะเราดูส่องจากข้างบนเรารู้สึกว่าทำไมมันมีอะไรแบบขาดขาดไป อ๋อ ลืมใส่รั้วกั้น ก็เลยต้องตีรั้วกั้นใหม่เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะได้เห็นนะคะ ตรงครัวตรงนี้เนี่ยเป็นความชอบของเราที่เราอะชอบแต่งครัวด้วยกระเบื้องนะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเวลาทำครัวแล้วใส่ด้วยกระเบื้องมันทำความสะอาดง่ายดี เป็นเป็นสิ่งที่ติดมาตั้งแต่แบบไม่ว่าจะทำบ้านจริงๆ หรือว่าทำบ้านในเกมก็จะเป็นประมาณนี้ ทั้งๆที่จริงๆแล้วอะทำบ้านในเกมไม่ต้องคิดเยอะก็ได้ไหม แต่ก็ชอบเอากระเบื้องมาไว้ตรงครัวนะคะ ประมาณนี้ก็จะประมาณประมาณนี้ แล้วก็ตรงครัวตรงนี้จะมีหน้าต่างด้วย เพราะว่าต้องการการระบายนะคะ ห้องน้ำตรงนี้จะไว้แค่อ่างล้างหน้าแล้วก็ชักโครกมีต้นไม้ประดับในห้องน้ำด้วยนิดนึงนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลขาวดำ มีรูปภาพด้วยแม่จืดชืดไปนะคะ ห้องครัวจะทำใหญ่นิดนึงนะคะ จะได้มีเขาเรียกว่าอะไรอะมีโซนในการทำอาหงอาหารกินบ้างอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีโซนสำหรับทำกาแฟด้วยนะ รู้สึกว่าเราเอาที่ทำกาแฟมาตั้งไว้นะคะ อันนี้เนี่ยไม่ได้อารมณ์ไหนนะ อยู่ๆอยากทำก็ทำเลย ไม่ได้มีแบบนะคะ เป็นบ้านที่ไม่ได้ถูกสร้างตามแบบนะคะ ส่วนฮูดดูดควันอันนี้มันมากับภาค Cool Kitchen ซึ่งเราไม่ค่อยได้หยิบมาใช้นะคะ ปกติจะใช้ที่มาจากภาคหลัก เพราะว่ามันสามารถเอา cabinet บังได้ แต่อันนี้เนี่ยไม่ค่อยได้หยิบเขามาใช้ เพราะว่าเขาอยู่สูงอะ <laughs> พอเขาอยู่สูงปุ๊บเวลาซิมทำกับข้าวแล้วมันชอบไหม้อะ ก็คือที่ดูดควันไม่ช่วยอะไรนะ ก็เลยเออ เอา เอา เอาที่มาจากภาคหลักดีกว่า เพราะว่าเวลาเอา cabinet บังแล้วมันสวยดีนะคะ แต่อันนี้ก็คือว่าปล่อย ปล่อยโล่งๆเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้อยากให้มันมีอะไรก็เลยเอามุมหัวมุมโต๊ะมาวางกั้นไว้นะคะ แล้วก็ตั้งใจจะเอาเคาน์เตอร์มาวางไว้ แต่ว่าเหมือนที่จะเต็มไหม แต่ก็วางได้นะ แต่ว่ามันดูตันๆนะ ก็เลยเดี๋ยวจะอาจจะไปเอาออกทีหลัง แล้วก็เอาโต๊ะกินข้าวมาตั้งไว้แทนนะคะ เป็นบ้านที่ไม่ได้มีคนเยอะ แต่ก็พร้อมรับแขก นึกออกไหม ก็คือแบบมานั่งแบบมาเที่ยวหาได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆเป็นบ้านสำหรับอยู่คนเดียว หรืออยู่สองคนก็ได้นะคะ แต่แบบเป็นบ้านที่แบบอยู่สองคนแบบไม่มีครอบครัว ไม่ได้คิดจะสร้างครอบครัวนะคะ อันนี้เนี่ยทำก่อนที่จะซื้อภาค Growing Together นะคะ ก็เลยทำภาคนี้มานะคะ เอ๊ะ หรือซื้อแล้ววะ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าซื้อภาค Going Together มาหรือยังนะคะ ตอนทำบ้านหลังนี้ แต่ว่า เออ มัน มันดูแบบเรียบๆดีนะคะ แล้วก็ดูเป็นความโมเดิร์นกลาง ท้องทะเลทรายอะไรอย่างนี้นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เราก็จะทำเป็น เสา เป็นเสาบ้านให้เขา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เสาแหละ อืม เป็นเสาแหละ แต่ว่าที่แรกติดเสาก้านเดียวแบบนี้ มันดูไม่มีมิติ มันดูไม่มีอะไรเลย ก็เลยเปลี่ยนนะคะ เอา ไอเนี้ยที่มันเป็นระแนงแบบนี้นะคะ มาทำเป็นเสาไว้ให้เขาแทนนะคะ แล้วก็ เลือกขนาดไม่เท่ากัน เพราะว่ามัน มันจะมีความ ความแบบความขาดขาดเกินเกินอยู่นะคะ ก็มาแต่งไว้ก็สวยดีนะคะ ทีนี้เรามาแต่งข้างในตัวบ้านต่อ จะเป็นการแต่งแบบกระโดดข้ามไปข้ามมา แล้วแต่อารมณ์นะคะ คุณผู้ชมก็ดูตามกันเอาไปแล้วกันว่า <laughs> แต่งแต่งอะไรไปบ้าง เพราะว่า เออ บางทีแบบเราคิดไอเดียตรงนั้นไม่ออก เราก็จะกระโดดไปทำตรงนี้อย่างเงี้ย คิดไอเดียห้องนอนไม่ออก กระโดดมาแต่งห้องน้ำก่อนอะไรประมาณเนี้ย คือพยายามจะทำให้มันเป็นห้องเป็นห้องไป แต่แบบ มันไม่ได้จริงบางทีเราคิดอะไรเกี่ยวกับห้องนั้นไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สิ่งที่เสียเวลาที่สุดในการแต่งบ้านก็คือการหาของนะคะ หาของแบบช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้ debug หรือว่าถ้าใช้ debug ก็จะกดตัดตัดข้ามๆไป คนอาจจะเห็นคลิปแบบมันกระโดดไปกระโดดมา เพราะว่าใช้โหมด debug โหมด debug นี่เป็นอะไรที่แบบเวลาหาของคือเหนื่อยมาก เหนื่อยจริงนะคะ ก็นั่นแหละ ก็ทำบ้านค่อนข้างเหนื่อย <laughs> นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ย เอ่อ แปมเว้นช่วงการลงคลิปวันอาทิตย์ไปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ ขอ หายใจหายคอนิดนึง ช่วงนี้มันเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะคะ แต่ว่าก็เดี๋ยวจะมีการทำ รีโนเวท หอพักนักศึกษา เพราะว่าอันนี้เล่นเกมของตัวเองอยู่นะคะ ไม่ได้ ไม่ได้เล่นแบบในคลิปนะ จริงๆก็มีน้องขอ one hundred Baby Challenge มา คือยังไม่พร้อมจะเล่น เพราะว่าไม่เข้าใจกฎ อ่านยังไงก็ไม่เข้าใจ น้องมาถามในไลฟ์ว่าพี่จะเล่นไหมคะ ใจจริงพี่อยากตอบว่าพี่ไม่เล่น แต่เห็นคนแบบเล่นกันเยอะมาก แต่ว่าก็เลยก็เออ เดี๋ยว เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะลองเล่นดูละกัน แต่ทีนี้ขอไปทำความเข้าใจกฎก่อน เพราะว่า มันมีกฎของมันอยู่ใช่ไหม challenge เนี้ย แต่แบบตีโจทย์ไม่แตก เลยต้องไปขอไปอ่านกฎเขาดีๆก่อนนะคะ อยาก อยากเล่นทั้งทีก็อยากเล่นให้มันถูกกฎอะนะ แล้วก็ เอาจริงๆไม่ค่อยถูกกับการเลี้ยงเด็ก เพราะว่าดิฉันเลี้ยง Seven Dream เนี่ยดิฉันไม่คุยกับใครเลย วนชีวิตวนลูปอยู่แต่การเลี้ยงลูกอยู่นั่นแหละ พอเลี้ยงเด็กเจ็ดคนเนี่ยจะไปไม่รอดเลยอะเลี้ยงเด็กร้อยคนนี่จะไปรอดไหมวะ งงอยู่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวลองดู แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้พี่ก็งานเยอะอะเนาะ อย่างที่บอกไปเทปก่อนๆว่าแบบเออมีน้องจะออกจากทีมอะไรเงี้ย พี่ก็ต้องแบบไปดูแลจัดการด้วยนิดนึงนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ที่เว้นเว้นหายการทำคลิปไปปกติผมจะลงคลิปเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม ช่วงนี้ก็จะเว้นไป อาจจะไปได้ไปอัดในช่วงสงกรานต์เยอะหน่อย ถ้าร่างกายไหวนะคะ เพราะว่าเราต้องไป ให้งานประจำก่อน เพราะว่านั่นคือสิ่งที่เป็นรายได้หลักของเรา อันเนี้ยแปมทำแปมก็ไม่ได้รายได้นะ เพราะว่าซับแปมยังไม่ถึงพัน พอยังไม่ถึงพันปุ๊บก็เริ่มรู้สึกว่าไม่อยากอัดตัวเองเยอะขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าไม่ได้อะไรนอกจากได้สังคมเพิ่มนะคะ ก็เลยคิดว่า งั้นเดี๋ยวแปมขอทำแบบค่อยเป็นค่อยไปละกัน ขอพัก ขอพักหายใจก่อน พูดตรงๆ พูดกันแบบตรงๆ เปิดอกคุยกันเลยว่าแบบทำแล้วมันไม่ได้ไม่ได้อะไรนะ มันได้ความสนุกเพราะเราเล่นเกม แต่ว่าพอเวลาเราทำช่องอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเราอัดตัวเองเยอะไปเราเหนื่อยอะ มันเหนื่อยมากนะ มันเหนื่อยมากจริงก็เลย งั้นเพลาลงก่อนละกัน เพลาๆลงก่อน หายใจหายคอก่อน พักหายใจหายคอให้ตัวเองนิดนึงนะคะ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวค่อยช่วงสงกรานต์เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ แล้วก็อันนี้เนี่ยจริงๆแปมอัดบ้านไว้อีกประมาณ หลังนึงมั้ง หรือสองหลังไม่แน่ใจนะคะ ยังตัดไม่เสร็จ อย่างที่บอกว่าไม่มีเวลาต้องให้เวลากับงานประจำก่อนนะคะ นั่นแหละ อันนี้ก็เลยจะเป็นช่วงที่แบบนั่งเล่นไปทำไปแล้วก็อัดไป เวลาอัดอัดคลิปทำบ้านแต่ละทีอะ ก็รู้สึกว่าเกรงใจคอมพิวเตอร์ตัวเองเหมือนกัน เพราะว่าแหลกเยอะพอสมควรนะคะ ไม่เยอะไม่พอสมควรนะแหลกเยอะอยู่ เรามีภาคเสริมไม่ค่อยเยอะด้วยนะคะ ของอาจจะแบบ ไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ขนาดไม่เยอะนะ ไม่ค่อยได้กดใช้ debug เยอะ เพราะว่า เอ่อ debug มันของเยอะอะค่ะ พอของเยอะปุ๊บอะมันเสียเวลาในการหาของ อืม พอมันเสียเวลาในการหาของปุ๊บ นานทีเนี้ย เราก็อยากจะตัด ตัดคลิปมันต้องค่อยๆตัดมันเป็นงานแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ แล้วคนมีงานประจำอย่างเราอะมีเวลาทำแค่ จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็ไม่ได้ทุกวันนะ มีเวลาแค่ ห้าวันวันทำงานเนี่ยมีเวลาแค่สองชั่วโมง แล้วก็ไม่ได้สองชั่วโมงทุกวันด้วย เพราะว่ามันต้องมีวันที่เอาไว้ให้เราทำอย่างอื่นด้วยนะคะ เสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์เป็นวันพักผ่อน อืม ก็เฉพาะฉะนั้นจะมีเวลาเต็มที่ก็คือแค่วันเสาร์ ก็เลยคิดว่าไม่อยากอัดตัวเองเยอะไป ก็เลยโอเค งั้นช่วงนี้ลงแค่วันเสาร์ก่อน ปกติจะลงเสาร์อาทิตย์ คือมันไม่ไหวแล้ว <laughs> แบบเหนื่อยมาก มันเพลียนะคะ ก็นั่นแหละ มันเป็นสาเหตุว่าทำไมไม่ค่อยโผล่หน้ามาเท่าไหร่นะคะ ก็เนี่ยแหละ มันต้องมีเวลาพักนะ ทีนี้เนี่ย กลับมาที่บ้านของเราต่อนะคะ ห้องน้ำจะมีทั้ง อ่างอาบน้ำ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไร shower box นะคะ ทีนี้เนี่ยแปมจะทำเขาเรียกว่าเครื่องซักผ้าเอาไว้ในห้องน้ำนะคะ สำหรับซักผ้าซักผ่อน มีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรตะกร้าผ้าอะไรอย่างเงี้ยในห้องน้ำพร้อมนะคะ มีเคาน์เตอร์บาร์ไว้ในห้องน้ำ เคาน์เตอร์บาร์ก็คือเอาไว้แค่วางของแล้วตกแต่งคุณผู้ชม ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะคะ สามารถใช้ได้นะห้องน้ำนี้บ้านนี้ ถ้าใช้ไม่ได้ก็เปลี่ยนเอานะคะ หรือถ้าใครโหลดไปเล่นแล้วไม่ชอบสไตล์บ้านก็ เปลี่ยนเอานะคะ แล้วก็ห้องน้ำตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ตกแต่งอะไรหวือหวานะ พยายามที่จะ ให้มันมีแค่ของที่มันจำเป็นจะต้องใช้ แต่ว่ามันก็จะไปอดใจไม่ได้ตรงเคาน์เตอร์อะ อยากให้มีดอกไม้นิด หน่อยๆ ซึ่งอันเนี้ยเรา เราน่าจะทำตอนซื้อ Growing Together มาแล้วในช่วง part หลัง เพราะว่ามีของจาก Growing Together คือไอ้ต้นไม้อันเมื่อกี้แหละที่เราซื้อมานะคะ เออ คิดว่าใช่นะ แล้วก็ห้องน้ำพยายามจะ จัดวางของแบบให้มันเป็นระเบียบนะคะ เดี๋ยวนี้ติดการจัดเรียงของมากๆเลย เพราะว่าชอบเห็นมันวางแบบอย่างเป็นระเบียบ เรียบร้อย เรารู้สึกว่าห้องน้ำมันจะน่าใช้นะคะ เอ่อ ตรงเคาน์เตอร์จะมีแค่ พวกเขาเรียกว่าสกินแคร์ ผ้าเช็ดตรง ผ้าเช็ดตัวใดๆนะคะ ก็จัดวางมันซะให้เรียบร้อยนะ แล้วก็มีต้นไม้วางประดับไว้แค่นั้นนะคะ จะขยับให้มันมาติดๆตรงริมๆหน่อย จะได้แบบดูไม่เคอะเขิน ประมาณนี้นะคะ มีทิชชู่ไว้ด้วย มีทิชชู่ไว้ด้วย พลาดไม่ได้นะคะ ทิชชู่ต้องเอาไว้ ห้องน้ำจะเป็นประมาณนี้ หนีไม่พ้นสีขาวดำ safe zone ของเรานะคะ อย่างที่บอกว่ามีเครื่องซักผ้าด้วย ดิฉันชอบซักผ้าคุณผู้ชม มีความรู้สึกว่ามันเป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่ง ทั้งๆที่ก็คนซักก็คือเครื่องซักผ้าไง ใช่ไหม แต่เขารู้สึกว่าเวลาซักแล้วแบบมัน มันเย็นสบายดีนะคะ ก็ แบ่งเป็นสอง part นะคุณผู้ชมต้อง save ไปก่อน เพราะว่าไม่ไหวตามันล้านะคะ แล้วก็ค่อยกลับมาทำตัวที่เป็นบาร์ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นโต๊ะเคาน์เตอร์ที่ได้มาจากภาค Pastel Pop ไหม ไม่ค่อยได้ใช้ของจากภาคนี้ที่เป็นตัวโต๊ะโต๊ะเก้าอี้เท่าไหร่นะคะ จะใช้ที่เป็นตัวแขวนกระเป๋าซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยตู้เสื้อผ้าทีแรก ทีแรกเอาแค่เป็นโต๊ะเคาน์เตอร์บาร์มาใช้ ไปไปมามาเนี่ย เอ้ย เอาตู้เสื้อผ้ามาใช้ดีกว่า สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ ทั้งๆที่ในเกมซิมไม่จำเป็นต้องใช้ตู้เสื้อผ้าก็ได้นะ เพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ซิมได้เยอะอยู่แล้วนะคะ แต่ก็เอามาไว้ให้นั่นแหละ ตรงนี้นะคะก็เป็นหลังบ้าน เป็นโซนปิ้งย่าง เป็นโซนครัวหลังบ้าน แต่ก็จะมีเครื่องปิ้งย่างให้นะ อันนี้เป็นเครื่องปิ้งย่างสำหรับแบบ นัดแนะเพื่อนๆมาเฮฮาปาร์ตี้กันนะคะ มันไม่ได้เป็นที่ที่กว้างขวางมาก แต่ว่าก็พอมีกิจกรรมไม่ทำแบบกรุบกริบ ก็คือการปลูก พืชผักสวนครัวอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะวางที่ปลูกผักไว้ให้เขาด้วยนะคะ จะได้แบบ มีอะไรทำ แล้วก็โต๊ะเก้าอี้ตัวนี้ก็สามารถวางไว้ตรงนี้ได้ไม่เคอะเขินนะคะ แต่ว่าถ้าซิมนั่งไม่ได้ก็เรื่องของซิม <laughs> เป็นเรื่องของซิมนะคะ ตรงนี้ถ้ามันเป็น Oasis เนี่ยเราก็เลยคิดว่าเอาต้นปาล์มมาไว้ เพราะว่าบริเวณรอบข้างก็เป็นต้นปาล์มหมดเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีพืช เมืองร้อนนะ อยู่ตรงนี้บ้างอะไรบ้าง ให้พอแบบ เออ ให้รู้ว่าอยู่ Oasis เว้ยแกอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ของที่ได้ใช้บริการจาก ดีบัคค่อนข้างบ่อยคือ เนี่ยค่ะ พวกไม้พุ่มไม้ประดับอะไรอย่างเงี้ย เอามาตกแต่ง ได้ใช้บริการจากดีบัคบ่อยพอสมควรนะคะ เพราะว่ามันสวย เออ ตรงนี้ก็เอาเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นสวนต้นไม้มาวางหย่อมๆนะคะ ดูให้ไม่ไม่แห้งแล้งจนเกินไปนะคะ แล้วก็เราจะมีต้นไม้วางรอบบ้านเลย ด้วยความที่ดิฉันเนี่ย แต่งบ้านที่แบบเอาต้นไม้ ฉันจัดสวนไม่เป็นพวกเธอ ฉันก็เลยประโคมอะไรได้ ฉันก็ประโคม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 ไปให้บ้านมันดูเขียวๆเข้าไว้นะคะ คือทุกคนตอนที่เราทำกิจกรรม Rabbit Making Rabbit House มันจะมี request หนึ่งที่ขอต้นไม้เยอะๆ แล้วทุกคนก็ป้ายยาแพ็ค Blooming มา ซึ่งแพ็ค Blooming ตั้งใจว่าจะซื้อแต่ไม่ได้ซื้อ เพราะว่าดิฉันค่อนข้างตะขิดตะขวงเรื่องเงินพอสมควรในช่วงนี้นะคะ ใช้เงินเยอะมาก สองสาม เดือนมาเนี้ยใช้เงินเยอะจริง ตั้งใจว่าจะประหยัดนะคะ ตั้งใจว่าจะประหยัดก็เลยจะจะซื้อเกมภาคหลักให้ครบก่อน แพ็กเกมก็ค่อยรอมันลดราคานะคะ ซึ่งภาคหลักใน ซี ดี คี ลดเยอะมาก แม่เจ้า แต่ว่ามันมีภาคหลักภาคหนึ่งที่ยังไม่ได้ซื้อก็คือ Cat and Dog นะคะ ก็คือหมาแมว ยังไม่พร้อมจะเลี้ยงหมาแมว <laughs> ก็เลยยังไม่ได้ซื้อนะคะ แต่ตั้งใจจะเก็บแพ็คแพ็คที่เป็นภาคหลักให้ครบ แล้วก็ค่อยไปซื้อแพ็คเกมที่เหลือ แพ็คเกมตอนนี้ที่อยากได้ที่สุดก็คือ Wedding Story นะคะ เพราะรู้สึกว่ามันน่าจะ complete ในการเล่น gameplay พอสมควร ตอนนี้ gameplay ที่เล่นอยู่นะคะ ก็จะเป็น Seven Dream Rabbit and Seven Dream Rabbit และน้อง Dream ทั้งเจ็ดนะคะ ตอนนี้ไลฟ์อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวคือแบบไม่แน่ใจว่าเมษาพฤษภาจะมีเวลา แล้วก็มีสติสัมปชัญญะมาไลฟ์ไหม เพราะว่าอย่างที่บอกว่างานเยอะนะคะ อาจจะต้องดูดูก่อน อาจจะไปเล่นออฟไลน์ แล้วก็ตัดคลิปมาให้คุณผู้ชมดูกันแทนนะคะ ไลฟ์อาจจะเป็นไลฟ์แบบสร้างบ้านไปอะไรไป เราเป็นคนที่เล่น gameplay ไม่ค่อยหลุดจาก safe zone นะทุกคน ก็เลยจะต้องนี่แหละ อยู่แค่นี้แหละนะคะ ก็อยู่แค่สร้างบ้าน เล่นเกมก็วน loop เดิมๆอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม แต่เดี๋ยวก็อาจจะหาไอเดียสร้างบ้านมาไลฟ์อีกในภายหลังนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนตกแต่งบ้านแล้วค่ะเอาต้นไม้มาวางวางๆนะคะ เดี๋ยวก็อาจจะมีบ้านหลังอื่นๆ ถัดๆมานะคะ ตามมา โดยเฉพาะบ้านของ Member เอ็น ซี ที ก็ขอให้ทุกคนติดตามนะคะ ยังไม่ได้ทิ้งไปไหนหาแบบบ้านอยู่นะคะ แล้วก็ขอฝากคลิปอื่นๆนะคะ วนๆดูไปนะของเก่า วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ